ฮอร์โมนไปพอฟื้นได้หน่อย นี่จะใส่เอาปุ๋ยมาใส่รอบสองนี่เนี่ย89เนี่ย1,089
89ไก่ทองคำ
ครับ 89
ไก่ทองคำต้น ใช้ได้ก็ได้ อันของเราหมดทั้งหมดเลยใช่ไหมครับตรงนี้
นี่เจ้านี่ทางอะไร17 ไร่
เนี่ยนะสีเขียวเนี่ยนะ
ที่ว่าแปลงที่ใส่นั่นไปฝั่งนู้น2 ไร่กว่าแล้วก็นู่นอีกที่ว่าใส่ไอ้ปุ๋ยนั่นไปนะ
ใบหยกนะ
ครับฝั่งนู้นนู่นแต่แล้วก็ดอนอีกบิ่งนึงนั่นนะ
อ๋อ อันนั้น
นี่ใส่เคมีไปก่อนแล้วนี่แรกอะ
อ๋อแล้วก็เอากิ่งทองมาฉีด
กิ่งสองฉีดไปทีนึงอะ
แปลงที่ใส่ใบหยกอยู่ตรงไหนเอ่ย
เป็นไหนนู้นครับมันเป็นแถวยาวไปอย่างนี้
โอ้เป็นแถวยาวไป
ตัดมา
มันเขียวมันเขียวเสมอหมดเลย
นี่สีขโมยมันเขียวเสมอนี่ก็ใส่ใบหยกไปรอบแรกกันเนี่ย 2 ไร่กว่า
อ๋อนี่
เขียวเสมอดี2 ไร่กว่าไอ้นู่น3
ใช่มัน
ไร่3 งานใส่ไป5 ลูก
ไม่ถอดสีเนาะ
ไม่ เขียวเสมอใบตั้งดี
แมลงไม่กวนด้วยเนาะ
ไม่มีแมลง ดูเลยไม่มีแมลงก็จะมาใส่รอบสองนี่เนี่ย
รอบ
นี่ก็40 วัน40 กว่าแล้วมั้งเนาะ ใส่ตั้งแต่ครึ่งเดือนใส่ตั้งแต่15
รอบ
วันนะ
อ๋อตั้งแต่ที่โทรหาผมคราวก่อนแล้วเนาะ
ครับไม่ได้มาก็มาใส่
ก็แล้วก็งวดนี้สั่งจันหนึ่งอีก
แล้วก็ที่สั่งมานี่
จันหนึ่ง
ครับ แล้วก็จะมาใส่รอบสอง
นี่ครับมันครับเนี่ยกิ่งทองถ้าฉีดจะเป็นสภาพนี้ครับ
ส่วน
นี่แหละครับมันจะเป็นประมาณนี้เลย ใบมันจะกวด ใบมันกวด
ไว้มันตั้งไว้ไม่งอมเลย
ใช่ครับใบมันชัน
ธรรมดาถ้าใส่เคมีไปเยอะๆแล้วใบแมงกูบี้มันจะลงไปแล้ว บินให้ว่อนหมดผมที่บี้ขาวน่ะ
อ๋อ ครับโอเคมีปลาขาวเนาะ แต่หน้านี้ฉีดกิ่งทองเข้าไป เขียวเขียว
เริ่มเขียวขึ้นเยอะเลยที่วัน
เขียว
ก่อนไม่ได้ฉีดแต่มันเหลืองเป็นคิวนี่เลยมาดู วันสองวันนี้เริ่มฟื้นขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
โอ
เพิ่ง้ฉีดไปไม่กี่วันนี่4วัน 5 วันนี่มั้ง
พอฉี ดไป3-4-5 วัน
ครับ
รู้เรื่องเลยเนาะ
มันขึ้นเดียวมันรอบห้าเนี่ยมันขึ้น เกี่ยวเสมอเลย ก็จะรอปุ๋ยนี่ออกใส่ปุ๋ยไปอีกนิดไม่กี่วันนี้ก็2 เดือนก็จะออกรวงแล้วเนี่ย
โอ้ อันนั้น 5 ไร่นั้นเขียวใบตั้งแมลงไม่กวน
ไว้
อันนี้แมลงกวนเอากิ่งทองมาฉีดฟื้นแล้วเนี่ย
ปืนได้
แล้วก็เลย
ก็ เรียกว่าเหมาะดีสวยแล้วเข้าท่าเลยนะ
อ๋อแล้วก็เลยสั่งอีกตันหนึ่งเพื่อจะมาลงชุดนี้เลย
ครับ
แจ๋วเลย
พี่ขายเดี๋ยวเข้าไปแล้ว มาหัวแล้ว หัวนี่ก็พี่ขาย เกี่ยว
โอ้โอเคเลยครับแบบนี้ ดีใจครับดีใจครับที่เป็น คือเราเป็นส่วนหนึ่งที่ ช่วยให้เกษตรกรเขา ลดต้นทุนลงได้ คือ ปลายทางบางครั้งเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้แต่ว่าต้นทางในการลงทุนของเราสำคัญ
ต้องลดต้นทุนได้นี่ถ้าผลผลิตมันออกมาได้ดีมันก็ เราได้ชาวนาก็ ฟื้นตัวได้
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญครับ โอเควันนี้ดีใจเมื่อวานอยู่กองไกรลาชวันนี้มาโผล่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนี่ละแมนใบหยก
เนี่ยพื้นที่นี้เขาทำนากันตลอด น้ำ แต่น้ำไม่แห้งก็ทำตลอดปีตลอดนะ
ใช่ครับ พูดแต่ใบมันปวดนะ ใบตั้งเชียเลย
ใบตั้งนี้
เดี๋ยวหว่านรอบสองเนี่ยเดี๋ยวดูที่ลึกเลยเนี่ย
วันรอบสองนี้
ที่ลึกเลยล่ะเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูเขาพวดแน่นตึบเลยเนี่ย
แน่น ได้ออกรวงยังเจ็ดมิลเบอร์ 5เขานะ
พอ มันของถ้าใช้ของเราครับมันจะโชว์รวงอยู่ไม่กี่วัน มันจะโชว์ที่มันออกทีแรก พอมันเริ่มก้มปุ๊บมันจะทุบ
แล้วใบธงมันจะตั้ง
ใช่ครับใบธงจะชันอย่างนั้นเอง โอเคครับนี่แหละเขาเรียกว่า เขียวธรรมชาติเขียวไม่ล่อแมลง เขาเรียกเขียวไม่เขียวคือเขียวไม่เปลืองงบประมาณ